สวัสดีครับ ผม Point เองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต ทำไมคนเรา ทำไมตัวคุณไม่ต้องคิดที่จะพยายามฮีลใจตัวเอง หรือฮีลใจคนอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้ว จิตใจมนุษย์ จิตใจของเราทุกคน โดยแก่นแท้โดยธรรมชาติ สมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับ พร้อมที่จะเบิกบาน พร้อมที่จะมีความสุข มีพลัง พร้อมที่จะเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชันและรูปแบบที่คุณปรารถนา เพราะคนเราต่างคนต่างเกิดมาเพื่อตัวเราเอง ดังนั้นในแง่หนึ่งนะครับ ความทุกข์ใจหรือปัญหาต่างๆทางสุขภาพจิตหรือชีวิตจิตใจที่เราเรียกว่าความเครียด ความวิตกกังวลใจ วิตกกังวลกลัว หรือแม้ภาวะซึมเศร้า ท้ายสุดแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างที่บกพร่องในใจตัวเอง ที่เราต้องฮีลมันซะ ไม่ใช่เพราะเราสมบูรณ์แบบอยู่แล้วจะไปฮีลอะไรล่ะ แต่มันเป็นเพียงเพราะความเชื่อที่เราหยิบขึ้นมาสร้างขึ้นมาและยึดมั่นว่าเป็นความจริงของเรา ไม่ว่าความเชื่อนั้นจะมาจากประสบการณ์ไม่ดีในอดีตก็ตาม หรือไม่ว่าความเชื่อนั้นจะมาจากการหล่อหลอมทางสังคม ค่านิยมทางสังคม การปลูกฝังในครอบครัวในการเลี้ยงดูของครอบครัว หรือเป็นเพียงเพราะความคิดที่เราคิดจนเคยชิน จนเป็นทัศนคติ จนเป็นความเชื่อ ท้ายสุดแล้วมันเกิดจากสิ่งนี้นั่นเองครับ หน้าที่เราจึงเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตจิตใจ และวิธีการทำงานของความคิดทัศนคติและความเชื่อของเรา ตั้งคำถามถึงมัน เราหยิบความเชื่อนี้มาจากไหน เราคิดแบบนี้ด้วยตัวเราเองจริงหรือ ความเชื่อที่ไม่เกิดประโยชน์ เราโละทิ้งมันได้ไหม เปลี่ยนแปลงมันได้ไหม ความเชื่อเหล่านี้ส่งเสริมให้เรารู้สึกมีชีวิตที่มีพลังมีอำนาจในตัวเองหรือไม่นะครับ เราทุกคนมักมีที่เรียกว่าเป็น limiting belief ความเชื่อที่จำกัดตัวเองที่หยิบมาจากไหนก็ไม่รู้ แน่นอนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกโดยแก่นแท้แล้วจิตใจมนุษย์ของเราทุกคนสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ดังนั้นจะไปฮีลอะไร ดังนั้นคำนี้ฮีลใจ ฮีลใจตัวเอง มันมักเสี่ยงที่ทำให้เรามองเรื่องของความทุกข์ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องโอบกอดมันไว้ จนมันละลายสาบสูญหายไปเอง หรือมันอาจจะเสี่ยงให้เราสร้างอัตตาตัวตน เพราะเราคิดว่าเราเป็นผู้วิเศษที่ฮีลคนอื่นได้ หรือเราเป็นคนที่บกพร่องมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์ เพราะคนอื่นต้องช่วยฮีลเรา อย่างที่บอกครับ โดยธรรมชาติ โดยแก่นแท้ เราสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ขอให้ Khonphob ตื่นรู้ถึงธรรมชาติของใจตนเอง เท่านั้นพอ